เจอเหรียญหลวงพ่อทองศุขสภาพนี้ระวังซื้อผิดวัดนะครับ วัดโตนดหลวงกับวัดมฤคบล็อกแม่พิมพ์ด้านหน้าและด้านหลังแม่พิมพ์เดียวกันนะครับ แต่ราคาแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ เหรียญนี้วัดโตนดหลวง 3-4 หมื่น เหรียญนี้วัดมฤค 6-7 พันนะครับ แยกยังไงนะครับ ง่ายๆพลิกด้านหลัง วัดมฤคนะเลข2ไทยตรงพศเนี่ย จะมีขี้กากอยู่2ก้อน วัดโตนดจะไม่มีนะครับ และที่สำคัญนะถ้าใช้สึก ไม่เห็นขี้กาก เราดูลักษณะของด้านหลัง ถ้าเป็นวัดมฤคเขาจะเรียบและนูนขึ้นมา ถ้าเป็นตโนดจะเป็นแอ่งกระทะลงไป จับลักษณะให้ดีเห็นไหมอันนี้เป็นแอ่งกระทะ อันนี้เป็นหลังเตา นี่เทคนิคง่ายๆเลยนะครับสำคัญมากและด้านหน้านะครับ ถ้าเป็นวัดมฤคบนคอควายที่ขอบจะมีติ่งเนื้อเกินเขาเรียกว่าคอขีด คมๆแบบนี้ ถ้ามีขีดคือวัดมฤคทายวันนะครับ ระวังนะครับ สภาพนี้แยกกันยากนะครับ ยิ่งสึกกว่านี้ยิ่งยากจำเทคนิคง่ายๆนี้ไปนะครับ ท่านใดมีพระเครื่องอยากให้ผมเช่าติดต่อมาได้เลยครับ ผมต้าเพชรบุรีครับ สวัสดีครับ